อยากคุยอะค่ะอยากอยากถามเขาว่า คิดถึงหนูบ้างไหม
น้องพลอย งามขำเขาจะตามหาแม่ ดีใจไหมลูกตามหา
ดีใจมาก หนูได้ย้ายกลับมาที่นี่ก็ไม่ได้ติดต่อกับลูกก็ย้ายกระทันหันคือว่าย้ายของขึ้นรถกลับมาเลยอ่ะคือว่าทางบ้านนี่ไปรับมา
อืม อ๋อก็ไม่ได้ให้เบอร์ไม่ได้ให้อะไรคุย
ไม่ได้ให้ก็หนูหนูมีเบอร์โทรลูกแต่ติดต่อไม่ได้
อืมถ้าเราจะพาไปหาลูกจะไปได้ไหม
ไปไปได้แต่นี่หนูไม่มีเงินจะไปหาลูกอ่ะจะไป
รายการลุงแอปอีจันเนี่ยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทหนึ่ง ถ้าอยากจะไปเดี๋ยวจะพาไป ไปไปไปเดี๋ยววันนี้พาคุณวรรณาไปเซอร์ไพรส์ลูก ที่ชลบุรี นะ อันนี้อะไรเนี่ย ยา ฮะ
แบตเตอรี่ <laughs> ไอ้นี่อะไรนะ
ฮะ
นี่
อ๋อแบตเตอรี่ มาเชิญเชิญเชิญไปเลย เชิญเลยครับ เชิญเชิญให้ขึ้นทางนี้เลยขึ้นทางนี้ไปขึ้นไป เดี๋ยวสารถีพร้อมเดี๋ยวไปกินข้าวกลางทางเลย
กินข้าวป่ะ
ตอนนี้รับประทานอาหารก็เสร็จก็มาถึงที่พักนะฮะที่โรงแรมประจำที่เรานอนก็ยี่ห้อนี้แหละ วันนี้ก็สี่ทุ่มกว่าเดี๋ยวพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าเจอกันเดี๋ยวจะพาไปเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับ อ่าวันนี้สู้ๆ
เต้นไหม
เป็นค่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยนะเหนื่อยไหม
ไม่มี
อ๋อไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นนะฮะเอาคุณนานะฮะไปเซอร์ไพรส์น้องพลอยนะครับวันนี้ก็พักผ่อนกันได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาแล้วเดินทางต่อ อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย จะเจอน้องพลอยแล้วความรู้สึกแม่เป็นไงตอนนี้
ดีใจมาก
ล่ะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไป เซอร์ไพรส์น้องพลอยกันนะรู้ใช่ไหมวันนี้เซอร์ไพรส์น้องพลอยน้องเต้ยมาวางแผนกันหน่อยมามา นี่นะ เดี๋ยวไปถึงนะเราไปหาชายหาดที่มันมีร้านค้านะ ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็นั่งนั่งตรงเก้าอี้ที่มันมี ร่มนะ แล้วก็จะ เตรียมกับร้านค้าเราสั่งอาหารให้แม่
เขาเป็นเด็กเสิร์ฟ <laughs> เขาเป็นเด็กเสิร์ฟ
ให้แม่เอาอาหาร
เตรียมเตรียมกับแม่ก่อน
นี่
ให้แม่
ให้ให้
นี่นี่
เอาอาหารไปเสิร์ฟ
เป็นสาวเสิร์ฟ
นี่
นะแม่ได้ไหมเป็นเด็กเสิร์ฟสักครั้งได้ไหมอาหารไปเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวน้องพลอยจะนั่งอยู่กับผมสองคน
ได้ค่ะได้
ที่วางแผนว่าที่น้องเต้ยบอกน้องพลอยว่าเดี๋ยวจะมีลุงแอปจะมาคุยอะไรอีกนิดหน่อย
ค่ะ อ่ะค่ะค่ะค่ะ
อ่าแล้วเต้ยก็เตรียมถ่ายแม่
เตรียมเด็กเสิร์ฟ <laughs> เสิร์ฟอาหาร
แล้วน้องเพลงเตรียมถ่ายแม่เต้ยเตรียมถ่ายน้องพลอยนะฮะแล้วมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวลุงแอปก็จะเฉลยว่าเอ๊ะ ทำไม เด็กเสิร์ฟคนนี้หน้าคุ้นๆจังเนี่ย
หน้าเหมือนจัง
เออทำไมหน้าเหมือนน้องพลอยจังอ่าทำงานจะเอาเอาของวางก่อนนะเอาของวางที่โต๊ะก่อนนะฮะแล้วก็จะเฉลยน้องพลอยเอาตามนี้ไหมนะ
อันนี้อันนี้เป็นแผนคร่าวๆนะลุงนะและหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนั้นเลยนะแม่นะ
คร่าวๆเดี๋ยวครับ
เกิดอะไร
<laughs> เออเออเออไม่เป็นไรไม่
นะดีใจสู้ๆไหม
เพราะเขาต้องจำได้
เป็นไร
ฮะ
อยู่แล้วแต่
ดี
เออเออเออ
ทีนี้เขาว่าจะใช่ไม่ใช่แค่นั้นกลัว
เออ
แบบว่าเหมือนกับลูกจำจำผิด
ดีใจไหมสู้ๆไหมสู้ๆไหมสู้ไหม
สู้ๆค่ะ
สู้ล่ะสู้ชูนิ้วดิ เอาแล้ววันนี้จะไปเจอลูกกันนะฮะเดี๋ยวเดินทางกันนะฮะ เดี๋ยวลองเดินข้างใน บอกเขาดิ ไปเต้ยพาไป พาน้องมานั่งคุยก่อนที่ทะเลภาพยังไม่พอ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ว่าว่าแม่ยังอยู่ตรงตรงตรงที่นั้น
คือ
โอเคนะ
นู่นนะร่ม มันมันคือชั่วโมงเท่าไหร่
ไม่หนูก็ไม่เคยเล่นอะ
เอาน้ำมะพร้าวมาน้ำมะพร้าวมา อ่าน้ำมะพร้าวลูก เอ้าทำไมแม่ค้าหน้าคุ้นๆใครเนี่ย คุณนาหรือเปล่า แม่มาเนี่ย
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เอาแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานว่าแสนรักแสนห่วงเกินไกล อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกันคงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี คงได้เจอคนที่ฉันคอยจะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้า
ลูกอยู่กับใครอะตอนนี้
อยู่กับย่าเหมือนเดิม
ย้ายมาอยู่ไหนอะ
ที่เดิม
จำได้ไหมจมูกจะเหมือนเดิมไหม
จำได้
ใจเย็นใจเย็นลุงลุกให้แม่ลูกเขานั่งด้วยกันไหมมา เหมือนจะเป็นลม
ไม่ต้องเป็น
อ่ะพลอยพลอยขยับไปก่อน
มา
แม่
ลูกไหวไหมลูกไหวไหม
เอ โอ้ยยาดมก็ไม่ได้เอามา
กอดกันให้เต็มอิ่มไปเลยนะ
ตัวจริงเสียงจริงนะ
ใช่ไหม จมูกนี่ใช่ไหมดูดิ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จำแม่ได้ไหมใช่นะ เอ๊ะ
วันนี้ถือว่าเปิดปิดเคสที่สิบเจ็ดเลยวันนี้นะฮะน้องพลอยกับแม่วรรณานะฮะได้เจอกันแล้ววันนี้มาเซอร์ไพรส์น้ำมะพร้าวลูกที่อร่อยที่สุดในโลกของน้องพลอยนะฮะอ่ะน้องพลอยดื่มน้ำมะพร้าวที่แม่ให้มานะแม่ป้อนน้ำมะพร้าวลูกหน่อยดิดูดหน่อยดูดหน่อยชื่นใจอุตส่าห์พามากินน้ำมะพร้าวชายหาด ไหวไหมเนี่ยกินไหวไหม
ดูมือสั่น
อ่า โอ้ยแม่ตัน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  รสชาติเป็นยังไง อืม เอาละเขาชื่นใจเราก็ชื่นใจนะแล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง ดีขึ้นยัง
ดีขึ้น
ความรู้สึกเป็นยังไงเจอแม่ในรอบสิบเจ็ดปี บอกลุงดิ
ดีใจค่ะ
นึกไหมว่าวันนี้ลุงจะพาแม่มาหา
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่นึกเลย ก็ดีใจก็กอดกันให้หนำใจไป อืมกอดกันให้หนำใจไปเลย สะใจไป แล้วก็อธิบายให้ลูกฟังด้วยว่าไม่ได้หนีนะเดี๋ยวลูกจะไม่เข้าใจ
เขาแม่โทรติดต่อทางบ้านเนี่ยมี พี่สาวแม่ที่คนโตแล้วก็น้องแม่อีกคนหนึ่งเขามารับ แม่เช่าบ้านอยู่ตอนที่แม่เช่าบ้านอยู่ที่นู่นน่ะ เขามารับไป รับกลับเดี๋ยวเขาขนของไปหมดเลยฉะนั้นแม่ก็
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจที่มี อยากจะมีวันนี้ วันที่เรามีกันคงจะมีสักวัน ที่ฉันจะโชคดี คงได้เจอคนที่ฉันคอยจะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้าคอย วันนี้ ที่เฝ้า คอย